ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ ผมจองมานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เพิ่งได้มานะครับหนึ่งลุ้นนะครับหนึ่งลุ้น รวยมหาเฮง99นะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ มีแค่หนึ่งลุ้นนะครับไม่ได้มี 4-5 ลุ้นเหมือนช่องอื่นนะครับ มีน้อยแต่มีเรื่อยๆนะครับ มาดูครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันนะครับ ครับ ลักษณะของกล่องนะครับ รวยมหาเฮง99ซีนมานะครับอันนี้เป็นซีนนะครับ ซีนมาหนาแน่นสวยงามนะครับนะฮะ มาเลยนะครับ เป็นเนื้ออะไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกนะครับ ปลุกเสก2วาระด้วยกันนะครับ วาระแรกนี่จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกนะครับ วาระที่2นี่เป็นหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดสุรินทร์ปลุกเสกอีกวาระที่2นะครับ มาลุ้นกันนะครับ มา หนึ่งลุ้นว่าไง โอ้โห สีทองหรือเปล่าทองอลามหรือเปล่า ทองอลามครับโอ้โห ทองอลาม โอ้โหหน้ากากเงินหรือเปล่าครับเนี่ย สวยงามอีกแล้วนะครับนะฮะ สวยงามอีกแล้วนะครับ เป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวขอไปดูใบรายการก่อนนะครับ ขอไปดูใบรายการก่อนนะครับ โอ้แต่สวยมากเลยเหรียญนี้ เป็นงานหน้ากากนะครับงานหน้ากากลงยาจีวรนะครับ มังกรคู่นะครับ มาเดี๋ยวลุ้นเลขกันนะครับลุ้นเลข ดีกว่า จะได้เลขอะไรเนาะ มา เลขอะไรครับโอ้ แป๊บหนึ่งส่องก่อนครับมองไม่เห็น374นะครับ เลข374น่าจะเป็น3746ครับ โอ้ย3746 1โอ้ไม่ใช่3ครับ1ครับ1746นะครับ1746ครับสวยงามครับรุ่นนี้ เป็นกังหันนะครับ ด้านหลัง กังหันยินหยางนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวขอไปดูใบรายการแป๊บหนึ่งนะครับ ครับไปดูใบรายการมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเนื้อนะครับชนวน หน้ากากอัลปาก้าลงยา จีวรนะครับ มีอยู่2เหรียญใน1ลังนะครับ มีอยู่แค่2เหรียญใน1ลังนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะออกมาดูดีกว่า ถ้าอยากเห็นสวยๆนะครับแกะซีนออกมาดูนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ เป็นมังกรคู่ด้วยนะครับ โอ้โห คมชัดลึกนะครับ มังกรในคมชัดลึก เป็นงานหน้ากากนะครับโอ้หน้ากากยังทำสวยขนาดนี้นะฮะ ตัวมังกรนะครับ ด้านล่างน่าจะเป็น สิงห์นะครับ สิงห์คาบดาบนะครับ สวยงามอีกแล้วน่าสะสมอีกแล้วนะครับรุ่นนี้ รวยมหาเฮงนะครับ พิธีดีนะครับ ปลุกเสก2วาระ นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ